หยุด
อะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
บนเวทีหนูยืนผิด
เอามีความลับเหรอมีความลับเหรอ
เขาบอกให้ยืนตรง mark
มีความลับเหรอ
คือเมื่อกี้บนเวทียืนผิด mark แล้วแบบผิดไปคนแรกถ้าผิดวีปุ๊บผิดทั้งแผง
อ๋อ ก็เลยโดนแซว
แล้วแก้ปัญหายังไงขยับ
โอ้โถเอ้ย
ก็พยายามดึงมาพี่บอยก็ไม่ไม่อยู่ตรงนั้นไปใช่ไม่มีอะไร
เอามามามา
ได้ค่ะดีค่
มาน้องวี
โปรเจกต์ของคุณวีคือพูดได้บ้างนิดหน่อยไหม
ะสวัสดีค่ะ โอ้พูดได้น้อยมากเลยอ่ะ
ทำไมทุกคนทำไมเขาบีบมาอย่างนี้หรอ
ไหน ไหนลองพูดซิว่ามันได้มากแค่ไหน
แกล้งพูดแกล้งพูดเพราะเมื่อกี้บอยปกรณ์พูดไม่เป็นตัวเองเลยเหมือนกัน
เออ
Tomorrow and I นะ
เออ
อันนี้เรื่องเดียวกัน
คะ
เออ
ไปดูคุณยิงคุณยิงปกติกว่า
Tomorrow and I
เออ
เป็นหนังสไตล์
เป็น
ล้ำๆจากอนาคตค่ะ
ก็ตามชื่อว่า Tomorrow
สี่เรื่องเราอยู่ในเรื่องเราอยู่ใน
Tomorrow
part ไหน
เขาบอกได้แล้วเหรอ
อ้าว
ก็เดี๋ยวหลอกถามอยู่ไง
อ้าว อ๋อบอกไม่ได้แล้ว
1 ใน 4 ค่ะ
เออ
ของเรานักแสดงร่วมมีใครบ้างเพราะของคุณบอยก็มีคุณอิงมีคุณปลอย
อย่าสั่นหัว
วิโอเลตวอเทียกับวิโอเลตวอเทียค่ะ คือ ผู้แสดงร่วมไม่ได้มาไงเขาก็เลยยังไม่เปิดไปเลย
ว้า
ใช่ เออ
ความยากง่ายคือยังไงบ้างความท้าทายในเรื่องนี้
ความท้าทายคือ
คือ
<laughs> ยังไงดีอ่ะ จะเล่ายังไงดี
มันเหนื่อยไหมอะเหนื่อยไหมตอนเล่น
อ่ะคือคิว night เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แล้วก็เป็นบทที่ยากสำหรับวีนะ
เออ
คือเป็นบทที่วีไม่เคยเล่นมาก่อนเป็น
ไม่ของเวียเป็นหนัง
แบบ step การแสดงอีกแบบหนึ่งอารมณ์อีกแบบหนึ่งที่วีรู้สึกว่าวีได้
อืม
เลไมโครโน
explore อะไรเงี้ยเออใช่ค่ะก็เยอะแบบใหม่สำหรับวี
ก็ได้ทุ่มเทกับชิ้นนี้
ใช่สำหรับบทมันก็แบบบทมันก็ใหม่สำหรับประเทศไทย แล้วก็ใหม่สำหรับเราในการเล่นด้วย as ตัวละครอะไรเงี้ยก็เลย
เออ
ยากแต่สนุกค่ะ
อย่างสถานการณ์ที่เราเจอในที่เราเล่นน่ะคิดว่ามันอนาคตประเทศไทยจะเจออย่างนั้นไหม
สั่นอีกแล้ว
อุ้ยขอข้ามค่ะ
เนี่ยวันนี้ดาราใช้คำนี้เยอะเลยนะขอข้าม
มีคำว่าข้าม
จริงเหรอ
หมดเลยนะ
เยอะมาก
จริงเหรอ
ต้นหอมยังขอข้ามเลย
หนูไม่กล้าตอบค่ะ
โอเคเราจะได้เห็นโปรเจกต์นี้กันเมื่อไหร่วีบอกได้ไหม
หลังจากที่ถ่ายทำเสร็จแล้ว
2024 แน่นอนค่ะ
โอ้โห
เร็วๆนี้ค่ะ
เออ
ถ้าถามเรื่องก้าวจะสะดวกกว่าตอบมากกว่าเรื่องนี้
ก็ น่าจะใช่
ถามเรื่องรับดอกไม้ก่อนคุณก้อยเขาเมาว่า
เขามาว่า
คุณวีแบบว่าตั้งท่ารอรับเลย
คุณวีพร้อมมาก
อาแขนแล้วก็สีหน้าแววตาเธอแบบอยาก
ก็
มุ่งมั่น
ได้มาก
คือเอาตรงๆก็อยากรับดอกไม้ อยากเป็น
เออ
คนรับได้เพราะว่าอยากแกล้งก้าว
อ่า
ใช่แล้วก็แบบเรารับได้นะอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ได้ไง
อ๋อ
และในขณะนั้นคู่แข่งมันมีใครบ้างรอบข้าง
หน้าเป็นก้อย
คุณจันจิ
คุณจันจิ
โอ้โหตัวใหญ่มาก
คุณจันจิคือตัวใหญ่มาก
คุณจันจิคืออย่างนี้เหน็บทุกอย่าง
เออเออเออ
แล้วก็ อย่าง
อ่
เออ
นี้เลย
าแล้ววีทำยังไงบ้าง
ค่ะเราก็เลยไม่ได้
แต่วีไม่
ตอนนั้น
เราก็รู้สึกว่าถ้ามันมาหาเราเดี๋ยวมันมาเอง
สามารถ อ๋อก็คือไม่พยายามไฟกับ
ใช่
ไม่ไขว่คว้า
จันจิ
ใช่ใช่ไม่ขนาดนั้น แต่ว่าถามอยากได้ไหมก็อยากเอาไปแกล้งก้าว
ได้
แต่
ใช่
แล้วทำไมถึง
อ๋อ
เราแสดงเจต
อยากแกล้งเขาอะ
ก็ไม่ตลกอ่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
แต่เพื่อนเพื่อนแอบเมาว่าแบบเหมือนวีจะเป็นคนที่พร้อมที่สุด
ใช
ณตอ่นนี้พร้อมกับมีนกับรี
หลังจากแนทหลังจากแนตตี้
กับ เออ
หนูไม่รู้เหมือนกันต้องรอดูค่ะหนูว่ายังสำหรับหนู
เพราะเจ้าสาวยังบอกเลยว่าคิดว่าต้องเป็นวีแน่นอนที่เป็นคิวต่อไป
เออ คิดว่าต้องเป็นวี
เพราะมันดูอาจจะแบบว่าเออสักพักนึงแล้วอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
เออ
แล้วสำหรับเราเราคิดตามที่เพื่อนพูดมา
ก็คิดเหมือนกัน
คิด <laughs> คิดยังไงคิดยังไง
แต่ว่าคิดว่าไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอนแต่
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดวันนั้นเรา
เป็นไปได้ว่าจะเป็นเราหรือจะเป็นเพื่อนอีกคน
แต่ถ้าเกิดวันนั้นเราได
ถ้าเกิดวันนั้นเราได้ดอกไม้
้ มันจะดูเป็นการแบบว่าอุ๊ยเร่งหรืออะไรขึ้นไหมคะ
เออ
คำตอบมันอยู่ตรงหน้า
ก็ไม่มีอะไรมากขอเพชรเม็ดใหญ่ๆ
โอ้
จริงๆ
ใหญ่กี่กะรัตกี่กะรัตที่ต้องการ
ไม่จริงจะขอเลยนะ
เอาจริงป่ะไม่ค่อยเข้าใจคำว่ากะลัดเท่าไหร่ว่ามันคือแบบไซส์จริงๆมันคือยังไงวะ
พอเราใส่เรากลัวนิ้วมันหักไหมถ้ามันใหญ่เกินไปเพราะนิ้วมือ
ค่ะ
เออ
เราเล็ก
ไม่เป็นไรมือแข็งแรงเล่นเปียโน
เออ
จริงๆเรื่องพวกนี้
แต่ล้อเล่นนะเธอเราล้อเล่น
ไม่แล้วบอก
จริงๆเรื่องพวกนี้เรามีการแจ้งให้
จะได้ทราบไหม
คุณก้าวทราบไหมว่า เราก็ดูพร้อม
ว่าเราพร้อมแค่ไหน
ก็คือถามวีไม่แน่ใจว่าวีพร้อมแค่ไหนเหมือนกันเอาจริงๆแล้วอะคือก็รู้สึกว่าตัวเราก็โฟกัสงานเยอะคือความสัมพันธ์เราก็ขยับขึ้นมาเรื่อยๆแหละแต่ว่ามันก็แบบด้วยวัยด้วยอะไรมันก็เหมือนกำลังจะพร้อมอะแต่ว่าตัวเราก็รู้สึกว่าเรายังแบบไม่ได้พร้อมร้อยเพราะเรายังโฟกัสงานอยู่ไง
เออ เออ อ่า เออ อ่า
เออใช่มันก็เลยแบบเดี๋ยวค่อยๆ
แล้วเขาแล้วทางนู้นอ่ะ
take time ไป
เคยเช็คทางนู้นไหมว่าเขาพร้อมพร้อมบ้างไหม
ก็เคยเช็ค
เออเออ
เออใช่ให้เขาตอบเอง
เช็คยังไงเช็คยังไงตอนที่เราไปเช็คอะ
คำถามที่เรายิงไปประมาณไหน
ก็อุ้ยตอบไม่ถูกเลยอะ
เอ้ย
ตอบไม่ถูกเลยอะ
หรืออะไรที่รู้สึกว่าเช็คแล้วแบบ แน่นอน
เออ
ก็เช็คว่าแบบคิดว่าคนนี้ไหมถามเยอะคิดว่าคนนี้ไหม
เออ
เอออย่างนี้เช็คว่าชัวร์ไหมว่าถ้าจะวันหนึ่งจะอย่างไงมันจะเป็นเราหรือเปล่าเขาก็แบบมั้งมั้งอะไรอย่างเงี้ยเป็น
เออ
feel นั้น
สบายใจคำตอบดีไหมอ่ะ
มั้งเหรอ
ไม่คำถามมีแค่ใช่กับไม่ใช่แล้วบอกทำไมอ่ะยังไงต่อ
เออ เออเครียดนะ
ไม่คือจริงๆคือพอมันตอบหน้าสื่อมันก็เขินๆนิดนึงไงเออใช่
อ๋อ
งั้นอ้อนขอเพชรผ่านสื่อเลย
เฮ้ยยังก่อนละกันขอทำงานก่อนปีนี้คือมีเพลงปล่อยเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เราพยายามจะ
เออ
push ออกไปต่างประเทศด้วยต้องรอดู
ก็คือไม่ว่างไม่ว่างไปทำนี่เลยเหรอภารกิจหัวใจ
ก็ว่างก็เจอเรื่อยๆอยู่ค่ะเออ
เออ
ไม่แต่คุณก้าวเขาเป็นคนค่อนข้างเดาใจยากถ้าเขาอยู่ดีพรวดพลาดขึ้นมา
ใช่
เออแล้วพร้อมไหม
เออ
คือหนูอะเคยพูดกับก้าวไว้ว่า
เออ
ถ้าเธอคิดจะพร้อมเมื่อไหร่อ่ะ
เออ
เธอไปถามเพื่อนเรา เพราะว่าเดี๋ยวเราจะส่งรูปแหวนไว้ให้ส่งนู่นส่งนี่ไว้ให้
อ๋อเรามีเล็บหมดแล้ว
อะไรแบบนั้น
แต่ว่า
ไม่แต่ว่าเรายังไม่พร้อมนะ
ไม่พร้อมแต่เหมือนพร้อมมากเลยนะ
แต่ส่งไปหรือยังเล็บยังใช่ไหม
เท่าที่ทำ
ไม่คืออย่างนี้คือวีว่ามันอาจจะเป็นความแบบความฝันของผู้หญิงมั้งวีว่าหลายๆคนเป็นคือวีมีแบบ Pinterest แบบงานแต่งงานตั้งแต่สมัยมหาลัยแล้ว
อ่าอ่าอ่า
อะไรอย่างเงี้ยคือมันก็แบบเป็นความฝันแต่ถึงสุดท้ายจริงๆอาจจะแบบไม่เลยก็ได้นะอาจจะข้าม step ไปแบบอ่ะ baby อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
อ่ะแต่หลายคน
อ๋อ
วันหนึ่งเราไม่รู้เลย
มองว่าคู่เราคือเหมาะสมกันเกิดมาเพื่อด้วยกันเราดีใจมากกับการคนเชียร์ขนาดเนี้ย
ก็ดี
ไม่ได้กดดันพี่เล่าให้ฟังเฉย
ก็ ค่ะไม่ได้กดดัน
ไม่ได้กดดันแล้วลูก
ก็โอเคค่ะแต่อุ้ยไม่น่าเชื่อวันหนึ่งมันมาสัมเรื่องแบบนี้ได้ไงอะ
เออ
ใช่ปะคือเหมือนตอนนั้นยังแบบเด็กๆอยู่เลยอะ
โอ้ ก็มันเหมือนจะพร้อมไงแววตาสีหน้าเพื่อนเอ่ย
ยัง แต่มีความสุขดี
เดี๋ยวพี่เขาแก่นะ
ใช่ไหมล่ะเออ
เออ
ค่ะให้เพื่อนนำไปก่อนได้อยากใครอยากแซงแซงได้ไม่เป็นไร
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
แต่งานหน้าแย่งดอกไม้อีกไหมคะ
แย่งค่ะ
แย่ง
แต่จันจิไม่ต้องไปนะ
<laughs> ซาจันจิ
จันจินั่ง
ไม่ให้พี่จันจิไปละ
เออ
โอเค
ค่ะ
โอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะวี
ได้ขอบคุณนะคะขอบคุณค่
เอ็น
ส่วน
ะ
ดู
ดีมก็ไม่ไหวเพราะขำอยู่ดีม
ดินยืนเมาอยู่จ้ะเมาจ้ะ
โดดไม่ทัน
เราลืมโทรศัพท์ด้วย
ไม่
เอออ๋อ
ขนาดดีมยังทักหมากว่าเป็นมีนพีรวิทย์
ก็เมาพอสมควร
ค่ะทุกคนค่ะ
แต่มันสองช่อไม่เหรอ
เอาวีกล้องนี้ลูกหนึ่งสองอีกทีโอเค
ก็ไม่ได้ทั้งสองช่อง
จันจิ
ย้ำเพื่อ
ไม่ใช่จันจิได้ที่กรุงเทพใช่ไหม
ค่ะที่เขาใหญ่เป็นเพื่อนค่ะเป็นเพื่อน
เอาเขาใหญ่เป็นเพื่อน
วีวีบิดตัวหน่อยจ้า
อุ้ยวีหน้าออร่ามากเลยเพื่อนพี่เพิ่งให้ดูสวยมาก
อะไรนะ
ใช้ชิเซโดค่ะ
นักแสดง Netflix เล่นเรื่องเดียวกันหมดเลยอวตาร
จะโดนอีกแล้ว วีก็ได้
ไม่ออฟฟี่ถ่ายเป็นนักแสดง Netflix เล่นอวตารหมดทุก
จริงป่ะ
ไม่จริงวี
คน
จริงปะเนี่ย
จริง จริงๆมึงจริงๆมึงดูดินักแสดง Netflix เล่นอวตารหมดทุกคนเลย
เอามีกล้องพี่หนึ่งทีนะลูกอ่ะปอนลูกหนึ่งสองโอเค พี่อยู่ต้นเหรอ
เจมส์
ไม่มันสูงอ่ะ
ไม่แต่เราก็ได้อยู่
เจมส์
วี
เออต้อง
อู้กล้องนี้สวยมาก
แป๊บนึงอ่ะวีกล้องนี้ทีกล้องนี้ที ไหนไหนเมื่อกี้นิ้วเล็บ วีวีใครรูปหนึ่งอันนิ้วเล็บปิโนอันนิ้วเล็บปิโนอ๋อนิ้วเล็บปิโน
ขอบคุณนะคะ
แล้วเพื่อนเป็นไร เพื่อนเป็นไรอ่ะเพื่อนอยากทำแน่เลยอ่ะเพื่อนส่งมาเพื่อนอยากเที่ยวต่อแน่เลยเพื่อน
ค่ะ
ส่งมาทำไมครับ
take care นะคะทุกคน
ขอบคุณค่ะ ถ่ายกับไอ้นี่
แต่เยวีเหมือนไม่เมาเลยอ่ะเธอดูไม่เมา
มีเจ็บ
เอาฉันเมามากค่ะวันนั้นอ่ะ
หรือคลิปเขาไม่ค่อยถ่ายเธอ
เออแบบมันไม่อยู่ไปอยู่บนโต๊ะ
เออ วสองคือเยอะสุดเลย
ไปถอดรองเท้าอยู่บนโต๊ะ
อ๋อเหรอเห
ใช่
เอาไม่มีภาพนั้นเลยมาแต่ว่าดีม
รอ
เออ
คือเป็นเจ้าของงานเลยนะ
ใช่
จริงๆมีเต็มเลยเราไม่กล้า repost
ดีมหน้าแดงเกินอ่ะ
คือจริงๆมีคนแท็กมาเยอะมากแต่ว่าไม่กล้า
ดีม
repost ก็เลยแบบภาพมันเลยอาจจะไม่หลุดมา
อ๋อรอให้ 24 ชั่วโมงหายไป
เออใช่
แต่ชอบการที่มันลืมโทรศัพท์แล้วคาริสาเก็บไว้ให้อ่ะ
ใช่อันนั้นของรุ่นพี่ใช่
โอเค
เออ
ป้าขอบคุณว
ขอบคุณนะคะ
ี